DJI Action 5 Pro คู่หูคนใหม่ของสายฟรีไดฟ์ สะดวกสุดๆ กับกล้องตัวแรกที่มี Pressure Gauge ในกล้อง สามารถจับเวลาและโชว์ความลึกใต้น้ำได้แบบเรียลไทม์ ตั้งค่าให้ถ่ายอัตโนมัติตอนลงน้ำได้ DJI Action 5 Pro ลงน้ำได้ลึกกว่าเดิม ลงได้ถึง 20 เมตร โดยไม่ต้องใส่เคส ภาพคมชัดกับเซ็นเซอร์ Next Gen 1/1.3 นิ้ว รองรับ Super Slow Motion และแคปภาพได้แบบ 4K ในแอปเลย สีวิดีโอใต้น้ำยังใสและสวยเหมือนเดิม แถม skin tone บนบกที่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ตัวกล้องมาพร้อมกับหน่วยความจำในตัวถึง 47 กิกะไบต์ หมดปัญหาเรื่องลืมใส่เมม สะดวกกับ OLED Touchscreen ทั้งจอหน้า หลัง และแบตชาร์จเร็วที่อยู่ได้นานถึง 4 ชั่วโมง ถ่ายรันยาวได้ตลอดทริป Wi-Fi ที่เร็วขึ้นถึง 3 เท่า พกตัวเดียวจบ ทั้งบนบกและใต้น้ำ ทดลองสินค้าหรือสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ DJI Experience Store ทุกสาขา